อ่าครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับอ่าตำแหน่ง ที่สำคัญอีกตำแหน่งหนึ่งนะในไซต์งานนะครับอ่าก็คือ Surveyor นั่นเองนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ก็ผมจะอธิบายให้เห็นภาพอย่างนี้ก่อนนะครับคือว่าโดยปกติแล้วเนาะเราจะเวลาเราไปอยู่หน้างานใช่ไหมฮะเราก็จะมีมีโฟร์แมนมี headman มีวิศวกร พี เอ็ม นะครับแอดมิน project site อะไรต่างๆนะครับแล้วแล้วแต่สเกลงานเนาะนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยนะครับก็จะต้องมี surveyor หนึ่งท่านนะครับจะเป็น ระดับ Party Chief หรือว่าจะเป็นระดับปฏิบัติการนะครับก็ก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่สเกล งานหรือว่าแล้วแต่นโยบายของบริษัทตามโครงสร้างอะไรต่างๆนะครับ ทีนี้นะครับพี่ๆหลายๆท่านที่ทำงานมานานๆแล้วนะหรือว่าที่ที่รู้ละว่า survey คืออะไรเนาะก็ข้ามคลิปนี้ไปก็ได้นะครับข้ามไปกด Subscribe ตอนท้ายได้เลยนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ ยังไม่ทราบนะหรือว่าน้องๆนะครับน้องๆที่จบมาใหม่ๆนะครับยังไม่รู้ว่า survey คืออะไรนะครับหรืออยากจะได้ยิน นิยามง่ายๆนะครับ มาถูกทางแล้วนะดูดูถูกถูกคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวจะ ผมจะนิยามง่ายๆสั้นๆนะครับคืออย่างนี้ครับถ้าอ่า draftman นะครับหรือว่าคนเคลียร์ shop เนี่ยก็คือคนที่ขยาย detail ถูกไหมครับคือคนที่ขยาย detail ว่าชิ้นงานชิ้นนี้หรือว่าคอนกรีตอ่ะยกยกตัวอย่างว่าฐานรากนะครับฐานราก จุดนี้นะครับ เอฟ สาม สมมุตินะครับฐานราก เอฟ สาม นะครับมีขนาดเท่าไหร่นะครับกว้างคูณยาวคูณสูงเท่าไหร่มีเข็มเท่าไหร่ระยะห่างจากเข็มนู่นนี่นั่นโน่นนะครับ grid line เท่านั้นเท่านี้นะครับคือ เหมือนครับเป็นคนที่ขยาย ขยายความ นะครับความ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขยาย detail ให้เรารู้นะว่าสเกลงานนะครับหรือ mass ตัวนั้นน่ะเป็นลักษณะแบบไหนมีมวลเท่าไหร่กว้างยาวสูงเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับแต่ surveyor นะครับจะเป็นคนทำหน้าที่กำหนดฮะเป็นคนชี้จุดว่าไอชิ้นงานชิ้นเนี้ยที่คุณบอกว่าเป็น เอฟ สาม เนี่ย มันอยู่ณจุดนี้ของไซต์งานเราของแผนที่ของประเทศไทย นะครับโดยวิธีการที่เขาใช้นะโดยโดยหลักๆแล้วนะเขาก็จะใช้กล้องนะครับกล้อง survey นะครับหรือ หลักๆเลยนะ อ่าเดี๋ยวนี้น่าจะมีเป็นระดับเป็นอ่ากล้อง จี พี เอส ไปแล้วเนาะจะใช้ระดับอ่าเป็นพิกัด จากอ่า Google Map นะครับแต่ว่า รุ่นที่ผมทำเนี่ยเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่แล้วนะก็จะใช้เป็น Total Station นะครับกับ กล้อง Theodolite Theodolite คืออะไร Theodolite ก็คือกล้องวัดมุมธรรมดานะครับเขาก็จะวัดมุมให้โดยมุมที่เราใช้นะฮะเขาจะเรียกว่า azimuth อ่าเป็นมุม azimuth นะครับซึ่งถ้าเรามาดูในทฤษฎีของรูปสามเหลี่ยมนะครับมุม azimuth เนี่ยนะครับมันก็คือเป็นมุมภายนอกนะครับไม่ใช่มุมภายในนะถ้าเราเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ อ่ะมุมที่ตรงข้ามมุมฉากเนี่ยเขาจะเรียกว่ามุมภายในถูกไหมแต่ทีนี้เนี่ย azimuth เขาจะเป็นมุมที่อยู่ อ่าตรงข้ามแบบนี้ เห็นภาพไหมนะครับที่จะอ่า เป็นอยู่อยู่ตรงข้ามของมุม ภายในอีกทีหนึ่งนะประมาณนี้นะครับนะโดยใช้โดยจะใช้การคำนวณ coordinate นะแต่ละคนแต่ละท่านก็จะมีสูตรการคำนวณไม่เหมือนกันนะครับจะคำนวณมือหรือใช้เครื่องคิดเลขนะครับก็ จะไม่เหมือนกันซึ่ง Theodolite นะครับเขาจะบอก มุม นะครับแต่ระยะเนี่ยเราอาจจะต้องได้ใช้เทปหรือตลับเมตรในการดึง นะแล้วก็ถ้า เป็นรุ่นเก่าๆหน่อยนะเราก็อาจจะต้องคำนวณเองแล้วก็ เปิดมุมนะครับอ่ะอันนี้คือ ปีกย่อยเนาะรายละเอียดปีกย่อยเดี๋ยวเดี๋ยว ลุยคลิปต่อไปนะครับคลิปหน้าเนาะนะครับทีนี้นะครับ total station อ่ามันก็คือถ้าภาษาไทยเนี่ยเขาจะเรียกว่ากล้องประมวลผลรวมนะครับคือมันสามารถคำนวณได้ อ่าเราใส่ เอ็น อี นะครับก็คือถ้า ภาษาถ้าเป็นอ่าในศาสตร์ของ survey เขาจะใช้ว่า เอ็น อี นะครับ Z เนี่ยก็จะเป็นอ่าค่าระดับ นะ หรือถ้าถ้าเป็นในในงานเขียนแบบหรืองาน แคด เนี่ยเขาก็จะเป็นแกน x y เนาะนะครับก็อ่าจะจะจะแตกต่างกันในในการเรียกนิดหนึ่งนะครับอ่ะเราก็จะป้อนค่า เอ็น อี นะครับจุดตั้งกล้องเท่าไหร่นะครับหมุดปลายทางเท่าไหร่ตัว total station เขาจะบอกเลยว่า อ่าต้องหมุนกล้องไปเท่านั้นองศาแล้วยิงทะละระยะเท่าไหร่โดยจะใช้การสะท้อนนะครับจากตัวปริซึม อ่าหรือที่เราเรียกว่าโพนะโพขาวแดงเนาะที่ Survey Boy หรือว่าผู้ช่วยไปตั้งอีกจุดหนึ่งนะครับก็หนึ่งครับล่อล่อ ล่อแนวให้มันได้นะครับพอล่อแนวได้ปุ๊บก็ขยับระยะให้มันเข้า นะครับจะ สองมิลสามมิลแล้วแต่อ่า อ่าวงรอบอ่าแล้วแต่ เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะความละเอียดของงานนะครับอ่า เลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามอะไรต่างๆแต่โดยปกติก็ว่ากันเป็นหลักมิลเนาะเพราะว่าการใช้ pole เนี่ยมันง่ายอยู่แล้วนะครับอ่าก็ประมาณนี้แล้วส่วนที่สามก็คือจะเป็นแน่นอนเลยครับกล้องระดับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่าเป็น กล้องระดับก็ใช้คู่กับ staff นะครับเอาไว้เช็คระดับนะครับเก็บ topo เก็บ contour ระดับเทระดับนู่นนี่นั่นนะใช้กล้องระดับ นะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นนิยามนะของ งาน Surveyor นะครับก็พี่ๆน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะทำงาน Surveyor นะตอนนี้ Surveyor ก็เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะที่จะมันเลยนะเพราะว่าคือ ต้องลงมือไปทำเองนะนะครับถ้าถ้าได้ทำเนี่ยจะรู้เลยว่ามือเนี่ยนะจะดำเปื้อนหมึก เปื้อนหมึกจีนเนาะนะครับพี่ๆเขาจะเรียกว่าบักเต้าอะเนาะที่เราตีกัน รับรองครับมันแน่นอนคือเป็นถ้าเป็นนักรบนี่ก็คือ เป็นแนวหน้าเลย นะครับอ่ะก็ฝากไว้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าแต่ก่อนจากกันไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเพจด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ